สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer เราลงคนเดียวป่ะเนี่ย
Watch out!
โอเคได้ยินเสียงละโอเคเราพร้อมแล้ว เอ็ม โฟร์
Watch out!
หึ เอ็ม โฟร์ กับยา เนี่ยผมจะลองยิงให้ดู เอ เค แบบไม่คุมปืนนะ ถอดกระเพาะออกก่อน เห็นไหม เห็นไหมมันจะดีดอย่างเงี้ย เนี่ย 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 มันจะดีดแบบว่าซ้ายขวาเยอะ คือเรายิงอย่างเงี้ยได้ ไกลๆอ่ะ ยิงเป็นชุดอ่ะ เนี่ย ยิงทีละห้านัดอย่างเงี้ย มันก็จะคุมได้ง่ายกว่าเรากดสเปรย์แต่ใส่คอมเพนก็ช่วยครับ ช่วยทำให้เราคุมง่ายขึ้น นิดหน่อย เอ้า เบอร์สามเจอคนเหรอ เลสโซน เอาสิวะ มา ขอเน้นๆที่หัว เราเล่นนะ ตรงนี้ก็มีคนมาแล้ว ทำไมเพื่อนเราเจอคนบ่อยจังทำไมเราไม่เจอใครเลยวะ คนหรือบอทวะ
ฮัลโหลเบอร์นี่ออกเหรอ
คนหรือบอทวะ ไปไหนแล้ววะ เนี่ย
เบอร์สองออกเหรอเบอร์สองฮัลโหล
ผมไม่ชอบคนนิ่งๆแบบนี้เนี่ยผมไม่รู้เขาไปไหนอะ
เบอร์สองเบอร์สองหลับปะเนี่ยฮัลโหล
ไปไหนวะคนน่ะ มีคนนึงอยู่ในเนี้ย เฮ้ย ยิงหลังวะเนี่ยตามสเต็ป
I got supplies.
โอเค ตรงนั้นใช่ไหมจ๊ะ เน้นๆเลยนะ เอาไป ตุ้ม จัดให้แบบเน้นๆ รอเหยื่อมา ใครยิงผมมาเมื่อกี้ เมื่อกี้ใครยิงผมอะ กล่อง airdrop มีอะไรบ้างนะ ถ้ามีกอซ่าผมขอเล่นกอซ่านะครับ แต่คงไม่น่าเหลือแล้วแหละเพราะว่า เอาไปหมดแล้ว กระสุนก็เยอะเกินสามร้อยนัด เก็บมาทำไมเยอะแยะ ดูเพื่อนเราเดยชิวจัดนี่ไงกระโดดเขายิง ตายแล้วหนึ่งคน โดนเนซุโกะค่ะเนซุโกะจัง เนซุโกะจัง นั่นไง พูดไปทันขาดคำเลยนี่ เฮ้ย รู้ด้วยว่าเราอยู่ตรงนี้อะนะ อ๋อ น็อก มาดิวะสกัมบอสกัมบอ เรียบร้อยโดนวง โดน
Watch out! Marked a location.
วัดเลยดีกว่า
ที่หนึ่งต้องมาแล้วฮัลโหลที่หนึ่งต้องมาแล้ว
Marked a location.
ที่หนึ่งต้องมาที่หนึ่งต้องมา
สวย เนสโกะจังเบาๆหน่อยดิเนสโกะจัง ทำยาสู้กันมาล่ะเนสโกะจัง
ที่หนึ่งต้องมาแล้วเพื่อนสู้
เอาไงเนี่ยเอาปั๊มยาสู้กันเลยไป
ๆมาแล้ววงมาแล้วเพื่อน
Marked a location. Marked a location.
เข้าวงดีกว่ามั้งเพื่อน เพื่อนเข้าวงเพื่อนเข้าวง
ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ไหว
อ๋อโอเคพี่โอเค
ไปไม่ได้ปั๊มยาสู้นี่แหละ <laughs> ไปไม่ได้ไปโดนยิงฟรีเขาอยู่หินนั้น เนี่ยเห็นไหม โธ่ผมวางแผนไว้แล้ว ไม่ต้องเหนื่อย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู